โหสวยมากใหญ่มากค่ะ
อ่า
ไม่ได้มีแค่แบบต้นคริสต์มาสมีทุกอย่างเลย
เออ
มีจอ panoramic
อ่า
ครั้งแรกด้วยค่ะที่แบบจอใหญ่มาก
ค่ะ
ค่ะ ก็ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 5 มกราเลย
ค่ะเป็นไงมีโอกาส
เมื่อกี้โชว์ด้วยบนเวที
ได้ร้องเพลง
ร้องเพลงกับวงออเคสตราด้วยครั้งแรกปะ
โอ้โหตื่นเต้นมาก อากาศมันก็ไม่ได้ร้อนขนาดนั้นแต่เหงื่อแตกแบบ โอ้โห ร้อนมาก แต่คือแบบ
เออ
ดีค่ะวงดนตรีดีมาก
อ่า
ทุกอย่างครูเขาก็ช่วยเราด้วยค่ะ
เราลุ้นไหมอ่ะร้องเพลงภาษาต่างประเทศด้วย
เออ
ไม่เหลือ ลุ้นมาก ทั้งเนื้อเพลง ทั้งจังหวะ ทุกอย่าง
อืม
ลุ้นแบบ ลุ้นมากๆอะค่ะ
บรรยากาศโดยรอบเป็นไงวันนี้กับทั้งหมดของงานวันนี้มันมีจุดถ่ายรูปเสียงเช็คอินเยอะแยะเลย
โห ตรงกับคำพูดเขาเลย keep dreaming อย่างเงี้ยค่ะแบบ ฝันต่อไปอะแบบมันเหมือนความฝันนะทุกอย่างมันเหมือนแบบ มันทำเหมือนมันฮีลใจเราอะค่ะ มันแบบทำให้เรามีความสุขไปด้วย เวลาเห็น
อ่า
ใกล้เทศกาลเฉลิมฉลองอะเนาะ
ใช่ค่ะ
เป็นไงคะแบบสีสันมัน กระการตา
เนาะมันแบบตอนแรกคิดว่าน่าจะไม่ได้จัดอะไรอย่างเงี้ยแต่พอแบบพอจัดมาก็คือแบบลืมหันมองกล้องเลย ก็คือสวยมากสดใสมาก
เออ ค่ะอ่ะเชิญชวนให้คนมาเที่ยวกันหน่อยที่นี่มีมุมถ่ายรูปเยอะเลย
ได้ค่ะ ก็สำหรับใครที่ชอบถ่ายรูปนะคะ หรือว่าอยากจะมากับเพื่อนกับพี่กับน้องหรือว่าจะมากับคนรักนะคะ ก็แนะนำให้มาที่นี่เลยค่ะ ก็คือเซ็นทรัลเวิลด์นะคะ สวยมากแต่งสีไฟสวยมาก
ฮะ
มีของกินช้อปปิ้งก็ได้
เออ
ถ่ายรูปก็ดีค่ะตั้งแต่วันนี้นะคะ
ค่ะ เออ
ถึงวันที่ 5 มกราปีหน้าเลยค่ะ
อ่ะเปิดต้นคริสต์มาสแล้วเปิดตัวเลยไหมคะ
มัน
เมื่อกี้บอกว่าชวนคนรักมาแต่
หุยหุยหุยล็อกแรกแล้วล็อกแรก
อ่า เราก็มากับคุณรักไว้หรือเปล่าวันนี้
ไม่ได้มาค่ะ มากับอ๋อมาคนรักมากับพ่อกับแม่กับพี่ชาย
เออ เอ
แต่
สงกรานต์
อ
วันนี้เขาในงานตอนเที่ยง2 ทุ่มเขายังเดินเซ็นทรัลเวิลด์อยู่เลยนะ
จริงเหรอคะ
อ่ายังไง
ถาม
เออ
คะ
จริง
จริงพูดจริง
เออ
แล้ว
อ่าถามข่าวเลยอาเล็กเขาบอกว่าเขาจะจีบ
อ่า
ยอมรับแล้วอ๋อ
เราตอนนี้เออยังไง
ก็อย่างที่พี่เขาพูดแหละค่ะ
เออ เขามาในรูปแบบไหนบ้างคะคุณบอเขามาในรูปแบบไหนบ้างคะ
เป็นไงบ้างคะความรู้สึกเราเท่าที่คุยกันมา
ก็มาอย่างที่ทุกคนเห็นค่ะ ค่อยๆค่อยๆค่อยๆทำความรู้จัก
เออ พวกเราไม่เห็นอธิบายให้ฟังหน่อย
เออ
ก็นี่ไงค่อยๆทำความรู้จักกัน
เขาดูแลดีไหมเอ่ย ไปออกรายการเป็นไงบ้างอ่ะรายการ
เออ
อ๋อ
เออ
ตอนไปออกรายการอ่ะ
ที่บ้านภาวากันเอ้ยไม่ใช่บางกระเจ้า
ดีค่ะบางกระเจ้าดีค่ะ ดูแลดี อาหารการกินดีใช่
เออ
เธอเริ่มรู้สึกตัวได้ไงว่าอุ๊ยเขาจีบฉันอย่างเงี้ย
โอ๊ย
หนูไม่ได้มั่นใจขนาดนั้น
ของแบบนี้มันก็แบบรู้แหละ
เออเออเออเขาทำอะไรพิเศษให้เรามากกว่ากับเพื่อนเขาบ้างไหมคะ
เออ
หนูไม่รู้ว่าแบบ
เออ
เดี๋ยวเหรอ
หนูไม่รู้ว่าแบบว่าเขาอยู่กับเพื่อนเป็นยังไง
เออ เออเออแล้วเวลาเขาอยู่กับเราเป็นไงเขาแบบเขาเล่นเล่นไหม
น่ารักน่ารักน่ารัก
เออเออ
เข้ากับเราได้ง่ายไหมครับแพท
ใช่ก็นิสัยเข้ากันง่ายดีค่ะ ตลกตลกทั้งคู่อะไรอย่าง
เออ
เขา
เงี้ย
เออเขา
บอกว่าเขาไม่อยากโสดแล้ว
เอ
อ่า
ค่ะ
อ
อะไรนะคะ
เขาบอกเขาไม่อยากโสดแล้ว
เขาบอกว่าเขาไม่อยากโสด
ค่ะ
โบล่ะ
เราพร้อมไหมไปช่วยเขา
เออ
มีอยากโสดไหมคะตอนนี้
ไม่ให้โสดสักที
โบอยากโสดอยู่ไหมคะ
เออ เออ <laughs> ก็แล้วแต่พี่เขา แล้วแต่พี่เขาเลย
ตอบเหมือนกันเหรอ
เอออ่ะแล้วถ้าเราถ้าเขาบอกเขาแบบอยาก เดินหน้าเต็มที่เลย เหยียบคันเร่งเลยเรายังไงคะ
ก็รอชมรอดูค่อยๆเป็นค่อยๆไปพวกพี่อย่าแบบเร่งเครื่องแรง
เออเออ อ่า
เราก็แบบค่อยๆค่อยๆ
ค่ะ
เพราะถ้าเขาพร้อมเราก็พร้อมไปด้วยเขาใช่ไหมคะ
เออ
ถ้าเธอพร้อมก็จะพร้อมไปด้วยกัน
เออ
เออ
เขินแล้ว
เขา จริงๆวันนี้เขินไหมแบบจะมาสัมภาษณ์แบบเราเขินปะ
เออ เออ
คือตอนเดินมาหนูไม่คิดว่าพวกพี่อ่ะ โหขนาดเนี้ย
งานใหญ่ไง
ใช่ใช่มางานด้วยสัมภาษณ์ไป1
เออ
นาทีเอง
เออ
เรื่องงาน
เออ
เราได้คุยกับพี่เขาไหมว่าวันนี้เราก็มีออกงานแล้วแบบนัดกันไหมว่าเออจะตอบยังไงจะอะไรยังไงอย่างเงี้ย
คือถามว่าแบบ บอกเขาเรียกว่าอะไรเหมือนแบบรู้ว่ามีงานไหมรู้ค่ะ
อืมอืม
แต่เรื่องที่แบบว่าเตรียมกันสัมภาษณ์อะไรเงี้ยไม่เตรียมอยู่แล้วเพราะว่าเป็นคนเตรียมไม่ได้
อืม เออ
ลืม
เออจริงๆเราเซอร์ไพรส์กับคำตอบเขาไหมว่าแบบเฮ้ยเขากล้าพูดแบบนี้เลยกับพี่ๆอะไรอย่างเงี้ย
ลืมไปแล้ว ก็มีพี่ๆมาพิมพ์มาบอกอยู่ว่าแบบเออเขาบอกแบบนี้เลยนะโบก็แบบ
เออ
ว้าว
เออ แสดงว่าเราก็แบบเราก็เปาะหนึ่งเนาะแบบเฮ้ยเขาให้เกียรติเราอะไรอย่างเงี้ย
ก็ ใช่ก็เป็นคนที่ดีอ่ะคนดี
ทำไมถึงเปิดใจลองแบบลองคุยกับเขาอะไร
เออ
หนูรู้สึกว่าคนเรามันไม่ต้องแบบ ไม่ต้อง จมอยู่กับอะไรที่มันทำให้เรารู้สึกว่ามันเศร้าหรือว่ามันทำให้ทุกข์ใจ อะไรที่ทำให้เราแบบมีความสุขหรือว่าเราแบบ ก็แค่แบบ อยู่กับมันแค่นั้นอะ
2 เดือนที่ผ่านมาเป็นไงบ้างคะ
เออ
เออ
ที่คุยกันกับพี่อเล็ก
ที่คุณอะไร
2 เดือนแล้วเหรอ
2 เดือนแล้ว
อ้าวบอกว่าประมาณเดือน
เขาบอกว่าคุย
เขาบอกว่า 2 เดือนเขา
น่าจะประมาณนั้นน่าจะประมาณนั้นก็
มา2 เดือนแล้ว
คอนแทคหลุดหรือเปล่า <laughs> ก็มีความสุขค่ะ
อุ้ย
ใช
หันหลัง
ได้ไหมลูก
่
ก่อนหันหลังก่อน
อ่าหลัง
ได้แล้วได้แล้ว
พี่ป้อมดูหน่อยดูหน่อยคอนแทค
แต่เข้าที่อยู่นะเมื่อกี้
เข้าแล้ว
อ่า
หนึ่งสองสามปุ๊บใหม่
อ่ะ
ไม่เป็นไรเจ็บช่างมันเออก็ดีค่ะดีมี
ได้ไหม
โบ
ความสุขดี
ค่ะ
มันคลิกกันตรงไหนอะระหว่างเรากับอเล็กที่แบบว่าเออโอเคล่ะเราคุยกันได้แน่อะไรอย่างเงี้ย
เออหนูว่ามันเขาเรียกว่าทำความรู้จักกันมาเรื่อยๆแล้วก็พอได้รู้จักกันมันมีแต่แบบอะไรดีๆเข้ามาด้วยอย่างเงี้ย
อ่า
ก็เลยรู้สึกเออถ้าแบบคุยกันไปเรื่อยๆน่าจะมีความสุขไปตลอด
อย่างเราก็แบบตลกอย่างเขาก็มีความเกรียนๆเวลาอยู่ด้วยกันมันโบ๊ะบะยังไง
อืม
เหมือนคณะหนึ่ง
เออ
เหมือนดูคณะอะไรสักอย่าง
เออ
แต่เขาบอกว่าพี่อเล็กบอกว่าตามมุกบัวไม่ทันบ้างบางอย่างเราโบ๊ะบะเกินไป
แรง เออ
เขาบอกว่าเรานำเทรน
เออ
ก็น่าจะแบบมุกอาจจะเป็นคนเราแบบว่าช่วงวัย
เออ อุ้ย โมเขา
แรงเชียร์
หนูล้อเล่นหนูล้อเล่นหนูล้อเล่น
ก็ไม่ขนาดนั้นนะ
แรงเชียร์แรงจิ้นของคนรอบข้างมีผลกับเราไหมกับการตัดสินใจของเรา
เออจริงๆอ่ะตอนแรกอะไม่ได้รู้ว่าแบบคนเขาแบบประทับใจในคู่เราขนาดไหนด้วยค่ะก็คือเหมือนแบบ ก็เริ่มเหมือนแบบ เริ่มคุยกันมากขึ้นมากกว่ายังไม่ได้แบบตกลงว่าจะเป็นแบบในสถานะไหนหรือว่าอะไรประมาณนั้นเหมือนแบบ
อืม
รู้จักกันมากขึ้นหนูว่ามันเป็นช่วงที่แบบมันต้องเรียนรู้กันน่ะ
เขามุ้งมิ้งไหมคะ
อืม
ก็
ตรงตรงหน่อยลูก
มุ้งมิ้งไหมอะคะ ก็คงมีบ้างแหละเวลาอยู่กับแบบอะไรที่มันเป็นแบบมีความสุขทุกคนก็จะเป็นเด็กอะเนาะ
ตอนนี้เรียกกันว่าอะไร
พี่เล็กพี่เล็ก
พี่เล็ก
เออแล้วเขาเรียกเราอะ
โบตอนนั้นที่จะไปออกอากาศรายการกับอาเล็กก็ตัดสินใจนานไหมเพราะว่าตอนนั้นก็มีกระแสข่าวเราอาเล็กมาแล้วก่อนหน้านิดนึงอะไรเงี้ย
หรือไม่คิดอะไรเลยตอนนั้น
ตอนเขาชวนมา
ตอนเขาชวนครั้งแรกอะ
ไม่ได้คิดอะไรนานเลยค่ะเพราะว่าคือเราก็ดูรายการของเขาอยู่แล้วด้วยแล้วก็รู้สึกว่าเออเป็นรายการที่น่าสนใจ ได้กินด้วย
เออ
กินฟรีด้วย แล้วก็ได้ไปเที่ยวด้วย
อ่า
ใช่เราแทบไม่ต้องทำอะไรเลยเราไปแค่ไปนั่งกินอร่อยๆของเราก็เลยแบบเออ
จริงๆจริงๆอย่างแก๊งเพื่อนๆเขาเองมีส่วนช่วยแบบบิวเราไหมบิวเขาบิวเราอะไรอย่างเงี้ยทั้งพี่เกสทั้งพี่บอยอะไรอย่างเงี้ย
ไป อ๋อ
เออที่เราอยู่ด้วยอะไร
คนดีที่ไหน
ไม่นะคะ
หมายถึงชื่อแก๊งเขาคนดีที่ไหน
อ๋อคนดีที่ไหน
เออ
ไม่เราก็เป็นคนดีที่ไหนเหมือนกันคนหนึ่ง
เออ
แล้วตอนนี้พี่เล็กเรียกเราว่าอะไรอะครับ
เรียกเราว่าน้องโบ
เออเขาเสียงสองไหมเวลาคุยกับเราแบบ
ทำไมเมื่อเช้าแม่ไม่ถามเขา
ถามแล้วอ่ะ
เมื่อเช้า
เดี๋ยวไปถามใหม่
แต่เมื่อวาน
เลยเหรอไม่
เขาเลิกลากนะ
เขินมาก
เขาเลิกลากเลยเลิกลาก
เขาสัมภาษณ์ไปเหงื่อออกไป
เขาเคยหันรอบวงเลยอ่ะ
เอออยากรู้ไงว่าเวลาที่เธอได้ยินอ่ะเรารู้สึกว่าเป็นเสียงสองไหมหรือว่าเสียงสามเสียงสี่
เออเสียงปกติคงไม่ได้แบบว่าน้องเนยไม่ขนาดนั้น ไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้นคุยปกติอะ
โบ โบเรากดดันไหม ตอนนี้คือคุณค่อนข้างจับตาคู่เราแล้วแหละอะไรอย่างเงี้ยกับความสัมพันธ์ครั้งนี้อะไรอย่างเงี้ย
ตอนแรกอ่ะหนูก็ไม่ได้กดดันอะไรพอเราแบบเริ่มเหมือนแบบเริ่มคุยกันแบบมากขึ้นอะไรเงี้ยแต่พอเหมือนคนแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะรู้ก่อนเราอะว่าแบบอุ้ยเขาคบกันแล้ว เขาต้องแบบ ช่วงเวลานี้เวลานี้อะไรเงี้ยหนูก็แบบเออรู้ดีอีกแล้ว
เออ
เพิ่งจะแบบ เริ่มแบบไม่นานมานี้เอง
อืม
ใช่ก็กดดันแหละค่ะ หลังจากนี้ก็คงกดดันแล้วค่ะเพราะทุกคนก็แบบว่าคาดหวัง
คาดหวัง
อย่าคาดหวังนะคะทุกคน
แต่จริงๆตอนนี้คือยังไม่ได้แบบว่าตกลงเป็นแฟนกัน
ใช่ใช่ค่ะยังค่ะ
พี่อเล็กเขาบอกว่าโบเป็นคนแบบหัวเราะง่ายตลกเอิร์กอาร์กแล้ว
น่ารัก
พี่อเล็กเป็นคนยังไงบ้างคะในสายตาโบ
ก็คล้ายๆกันนะคะแบบ หัวเราะง่ายอะไรเงี้ยเราเล่นอะไรไปบางทีก็งงก็หัวเราะแบบกลบเกลื่อน
เออ
คนไม่เข้าใจ
ใครตลกกว่ากันคะโบกับอเล็ก
น่าจะเป็นหนู เพราะหนูร้อย
รู้ลอย
ลอย
พี่เขาตรงสเปคไหม
คดีไหม
มันใช่ไหมแบบว่าว้าว
ก็น่ารักก็
เออ
ตรงแหละเพราะว่าโบเคยให้สัมภาษณ์ว่าสเปคโบคือสาวสูงตี๋ใช่ไหม
ใช่ ค่ะ
เออ
ๆอ่ะปัง
เออ
อ่ะ
เอ้ยแก้ตัวไม่ได้แล้วเนี่ย
จะขายหนังให้แล้ว
ค่ะ
ที่ไปออกอะไรกันออกไปโปรโมทกับพี่ตีแล้วโปแตกอันนั้นน่ะคนแชร์เยอะ
เออ
เออ
เล่าให้ฟังหน่อย
ยังไงในหัวกินอะไรอยู่
ที่เผลอหลุดอ่ะตอนนั้นน่ะจำ
เออ
คือจริงๆอ่ะมันก็เป็นสถานการณ์ที่ก่อนหน้านั้นนะคุยเรื่องของพี่เขาด้วย
คำนั้น อ่า
ก็เลยแบบเหมือนในหัวยังคิดเรื่องนั้นอยู่อะค่ะก็เลยแบบ
เออ
เผลอพูดไปแล้วมันไม่ได้เป็นแค่ครั้งเดียวเป็นหลายครั้ง
เออ อ่า
อ่ะ จริงๆในหัวหรือในใจ
ว
มันอาจจะมาจาก
ิ shipper
ไม่แสดงว่าพี่
ยามายา
shipper เออไม่แต่จริงๆเธอ
ติก็รู้
ท่าทีเธอเขินมากนะเธอแบบว่าเธอจับหน้าพี่จิเลย
ไม่มันตกใจว่าแบบ
เราหลุด
ทำตัวไม่ถูกอ่ะ
ถ่วงอ่ะ
ทำอะไรไม่ได้อ่ะ
เออ
แบบ แล้วก็ไม่คิดว่าเขาจะลงด้วย
เออเอออีนี่ค่ะ
นี่ใคร
อีนี่จะไหมว่าสามอ่ะ
โมโนไม่แต่ว่า
ไม่ก็ตกใจ
แต่พี่
ดูหน้าพี่ผม
ติเขาก็รู้ใช่ไหมคะแบบเราปรึกษาพี่ติแสดงว่า
ไม่คือเขาว่าแซวแบบทำปากแบบเหมือนพูดคำว่าอาเล็กอาเล็กแต่เป็นคำใบ้อะไรเงี้ยแบบ
อืม เออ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 
อะไรอย่างเงี้ยใส่จนหนูแบบ มันกอกหัว
ติด อ่า
หนูก็เลยแบบเผลอพูดไปอ่ะ
เออเห็นไหมเออแสดงว่าอืม
โดนแกล้ง
ก็นั่นแหละค่ะมันแบบมันเผลอพูดมันเผลอเรียกไป
เออ เออ
เหมือนคนก็แซวว่ามันเป็นชื่อที่แบบติด
ใจหนูมีแต่เขา
อะไรนะอะไรนะ
อะไรนะอะไรนะ
โบแป๊บนึงพี่จอยโบพูดอะไรนะเมื่อกี้ขออีกที
อะไรนะ ใจอยู่ที่เขาอย่างนี้เหรอ
ใจ ใจหนูอยู่ที่เขาเหรอคะ
ไม่รู้ฟังเอาไม่รู้ไม่รู้
ใจหนูอยู่ที่เขาเมื่อกี้หนูพูดแล้ว
เออ
อ่ะพี่จอยอะไรนะ
บอกว่าเหมือนแบบเรานึกถึงแต่เขาไงก็เลยเผลอเรียกชื่อเขาออกมา
เออมันหลุดออกมา
แล้วตอนนั้นอะคิดถึงกับเขา
อ๋อ
ไม่ใช่มันคิดถึงเพราะว่ามันคิดถึงแต่ชื่อเขาอะ
อ๋อ
เพราะแบบทุกคนอะแบบพูดแซวตลอดอะไรเงี้ยจนแบบ
อ๋อ
ก็เห็นด้วยกับพี่เล็กค่ะแล้วก็แบบ
เออแค่คิดถึงชื่อเฉยๆเนาะไม่ได้คิดถึงตัวเขาเนาะ
เสียใจไปเลย
โอเคนะ
เออเอออ่ะหนังอ่ะหนังอ่ะหนังเออ
อ่ะขายหนังเลยขายหนังเลยค่ะขายหนังเลยค่ะโอเคค่ะ
สนุกไหมสนุกไหม
ได้เวลาขายของแล้วนะคะทุกคนก็ภาพยนตร์อโยธยามหารวยนะคะในวันที่2มกราคมนี้ค่ะก็ทางทุกโรงภาพยนตร์
อ่า
2 ธันวา
2 ธันวาเมื่อกี้หนูพูดอะไรนะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เลย
2 มกรา
เอาใหม่เลยอ่ะฝากหนังหน่อยค่ะ
เอางานนี้กับงานนั้นรวมกันเอาใหม่นะคะฝากของใหม่ อโยธยามหารวยนะคะ รับชมกันได้นะคะในวันที่2ธันวาคมนี้ค่ะก็เป็นภาพยนตร์หนังรักสายมูค่ะในนั้นก็จะมีคาถา
อ่า
อยากให้ทุกคนไปรอฟังกันเพราะว่าคาถานั้นใช้ได้จริง
อุ๊ย
จริงอย่างนี้ป่ะ
ไปแล้วล่ะค่ะ
สาริกาอย่างนี้เหรอคะ
หรือเปล่า
อ่า
ต้องไปรอดูกันนะคะก็วันที่2ธันวาคมนี้ค่ะแล้วก็
อ่า อ่า
เร็วๆนี้ค่ะก็จะเริ่มถ่ายทำใต้เงาตะวันค่ะก็ฝากด้วยนะคะ
กับพี่หมาก
กับพี่หมากใช่ค่ะ